เอ็งไม่ได้ป่วยจริงนี่หว่าแรชฟอร์ดนะครับโอ้โหล่าสุดแมนยูเตรียมปรับเงินค่าเหนื่อยของแรชฟอร์ด2สัปดาห์นะครับรายงานข่าวล่าสุดบอกว่าแรชฟอร์ดนะครับกองหน้าซูเปอร์สตาร์ของแมนยูเนี่ยกำลังจะโดนลงโทษปรับเงินค่าเหนื่อย2สัปดาห์นะครับ แรชฟอร์ดหายไปจากเกม FA ครับรอบ 4 ที่แมนยูบุกชนะนิวพอร์ตเคาน์ตี้เมื่อคืนวันอาทิตย์4-2 แรชฟอร์ดพลาดการฝึกซ้อมเมื่อวันศุกร์นะครับโดยแจ้งกับสโมสรว่ามีอาการป่วยแต่รายงานแฉว่าเขาไปเที่ยวไนท์คลับที่เบลฟาสต์เมื่อวันพฤหัสบดีก่อนเดินทางมารายงานตัวกับเอริก เทนฮากด้วยเครื่องบินส่วนตัววันต่อมาตอนนี้แรชฟอร์ดนะครับรับค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ 325,000 ปอนด์และตอนนี้เขากำลังจะโดนแมนยูลงดาบปรับเงิน2สัปดาห์จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ แหล่งข่าวเนี่ยปากบอกเลยบอกว่าตอนแรกที่มีข่าวว่ามาคัสพลาดการซ้อมเพราะเขาไปเที่ยวในคืนก่อนหน้าเขาปฏิเสธเรื่องนี้นะ น่าอัศจรรย์มากที่เขาคิดว่าเขาเข้าไปในคลับที่เต็มไปด้วยผู้คนและอ้างว่าไม่ได้ไปผู้จัดการทีมจะต้องรู้สึกผิดหวังอย่างมากกับพฤติกรรมของมาคัสแรชฟอร์ดณเวลานี้นะครับโอ้โหนั่นแหละครับ ทั้งนี้เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีก่อนเทนฮากเคยตำหนิแรชฟอร์ดที่ออกไปย่ำราตรีหลังแพ้กับแมนซิตี้ไป0-3 และก็เมื่อปี 2022 เขาเคยโดน drop นะครับหลังมารายงานตัวประชุมทีมสายด้วยสำหรับมาคัสแรชฟอร์ดนะครับโอ้โหพฤติกรรมแบบนี้เตรียมโดนปรับเงินค่าเหนื่อย2สัปดาห์จากแมนยูนะครับ ไม่รู้ว่าสถานการณ์ของเสี่ยแรชจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ โอ้แอบไปเที่ยวนะครับแล้วมาซ้อมบอลไม่ได้นะครับแล้วบอกว่าป่วยอะไรต่างๆจุกเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับสถานการณ์ของมาคัสแรชฟอร์ดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยโอ้สถานการณ์ไม่ดีเลยสำหรับแรชฟอร์ด